รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 5 วาไรตี้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง 5 วาไรตี้ค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ 12:45 นาทีแบบนี้นะคะ ทางช่อง 5 สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก กับเรื่องราวสาระดีๆ มากมายที่เรานำมาฝากกัน เพื่อให้วันหยุดของคุณผู้ชมเป็นวันหยุดที่มีความหมายค่ะ ช่วงแรกของรายการช่อง 5 วาไรตี้วันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เราพูดคุยเรื่องกฎหมายง่ายๆ และเป็นกฎหมายใกล้ตัวนะคะ กับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง 5 วาไรตี้ไปติดตามกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง 5 วาไรตี้วันนี้นะคะเรายังได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรค่ะอาจารย์นันทนะอินทนนท์ทนายความหุ้นส่วนบริษัท Teliki and Gibbins International จำกัดซึ่งอาจารย์ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งของเมืองไทยระดับแนวหน้าเลยก็ว่าได้ในเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะซึ่งเป็นประเด็นที่เราพูดคุยกันมาต่อเนื่องวันนี้สวัสดีท่านวิทยากรค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะกฎหมายลิขสิทธิ์ไม่ใช่กฎหมายใหม่แต่มีการอัปเดตมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและครั้งล่าสุดนี้เห็นบอกว่าพัฒนาไปเยอะเลยทีเดียวมีสาระสำคัญในการอัปเกรดอย่างไรบ้างคะ
ครับก็คือกฎหมายลิขสิทธิ์ในปัจจุบันนะครับจะพยายามที่จะไล่ให้ทันเทคโนโลยีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายลิขสิทธิ์ฉบับที่ล่าสุดนะครับมีการแก้ไขเนี่ยในเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเราเรียกว่าความรับผิดของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับคำถามก็คือผู้ให้บริการทางอินเทอร์เน็ตคือใครนะครับก็อาจจะเป็นพวกเว็บไซต์ต่างๆนะครับหรือว่าเป็นคนที่รับฝากข้อมูลต่างๆที่อยู่บนเว็บไซต์นะครับหรือว่าแม้แต่ว่าพวกเราเองนะครับการที่เราเนี่ยใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือว่า LINE แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยนะครับแล้วเราอนุญาตให้บุคคลอื่นนะครับสามารถที่จะนำข้อมูลเนี่ยมาฝากไว้นะครับในเว็บไซต์ของเรานะครับในช่องคอมเมนต์นะครับหรือใน Facebook ของเราเองเนี่ยนะครับตามกฎหมายเนี่ยก็ถือว่าเราเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตคนหนึ่งเช่นเดียวกัน ปัญหาเกิดขึ้นตรงที่ว่าถ้าหากข้อมูลที่เอามาฝากไว้กับเราเนี่ยเป็นข้อมูลที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็มีการทำซ้ำในเว็บไซต์ของเราใน Facebook ของเรานะครับแล้วก็เอาข้อมูลนั้นเนี่ยออกเผยแพร่ต่อสาธารณชนเนี่ยตัวเราเองเนี่ยจะต้องรับผิดตามกฎหมายด้วยหรือเปล่านั่นก็จะเป็นประเด็นสำคัญเรื่องหนึ่งครับที่กฎหมายได้กำหนดไว้ครับ
ค่ะ ค่ะกฎหมายเขากำหนดไว้ยังไงเขาคุ้มครองผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตยังไงคะ
คือมีการให้ความคุ้มครองผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับที่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ให้ต้องรับผิดในทางแพ่งและทางอาญาไปด้วยนะครับโดยผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับเช่นคนที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์เนี่ยนะครับจะหลุดพ้นจากความรับผิดโดยที่จะต้องมีมาตรการ
อืม ค่ะ
ต่างๆนะครับต้องมีนโยบายในการที่จะคุ้มครองงานลิขสิทธิ์อย่างเข้มงวดนะครับก็เช่นสมมุติว่าก็คือเจ้าของ Facebook ก็ดีหรือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับขายของขายสินค้าต่างๆเช่น
ค่ะ
Shopee Lazada อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะเป็นแพลตฟอร์มเหล่านั้น
เป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเพื่อจะให้เอาข้อมูลนี้เนี่ยลงจากระบบอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าสมมุติว่าเราดำเนินการตามที่เจ้าของลิขสิทธิ์เขาเรียกร้องภายในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับเรามีการตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์จริงนะครับเราก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากความรับผิด ของการละเมิดลิขสิทธิ์ได้
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยกฎหมายอย่างนี้ครับก็คือกำหนดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับแจ้งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องแจ้งไปยังบุคคลที่เขาเอาข้อมูลนั้นน่ะมาโพสต์ ใน เว็บไซต์ใน
พื้นที่ของเราค่ะ
พื้นที่ของเราด้วยเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาโต้แย้งได้ถ้าหากทั้งสองฝ่ายเจ้าของลิขสิทธิ์กับผู้โพสต์เนี่ยเขามีการโต้แย้งกันเองเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายในการที่จะไปดำเนินคดีกันต่อไปเจ้าของเว็บไซต์หรือเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องไม่ต้องรับผิดต่อไปครับก็จะเป็นมาตรการอย่างหนึ่งที่คุ้มครองทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ในอนาคตครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าผิดกฎหมายลิขสิทธิ์แล้วจะไปเข้าข่ายผิดกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยหรือไม่คะอาจารย์
ก็มีความเป็นไปได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าปัจจุบันข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับจะอยู่ในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานอันมีลิขสิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไฟล์ตัวหนังสือนะครับไฟล์เพลงต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เราก็จะมีกฎหมายอีกหลายฉบับครับที่ให้ความคุ้มครองเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเอาข้อมูลอันมีลิขสิทธิ์แล้วเนี่ยสมมุติว่าเอาไปแก้ไขเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องดูว่าเป็นการแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปลักษณะอย่างไร ถ้าแก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้วไปทำเป็นภาพลามก อนาจารหรือว่าภาพที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียนะครับแก่บุคคลที่เขาเป็นเจ้าของภาพนั้นกรณีนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นความผิดตามพรบคอม
ค่ะ อืม
ได้ด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งว่าข้อมูลลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับถ้าเราอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วเรามีมาตรการต่างๆในการที่จะป้องกันไม่ให้คนอื่นเนี่ยเข้าถึง
ค่ะ
ข้อมูลนี้โดยง่ายเช่นสมมุติว่าเรามี password ป้องกันไว้นะครับแล้วมีพวกแฮกเกอร์ ถ้าท่านรู้จักใช่ไหมครับก็คือพวกแฮกเกอร์เนี่ยมาแฮกข้อมูลต่างๆไปใช้วิธีการในทางเทคโนโลยีที่จะเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้เนี่ยการกระทำนั้นเนี่ยเราถือว่าเป็นการ
<laughs> ค่ะรู้จักค่ะอาจารย์
หลีกเลี่ยงมาตรการในการป้องกันการเข้าถึงข้อมูลลิขสิทธิ์นะครับก็จะถือว่าเป็นความผิดตามพรบคอมได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดคุยกันมาตลอดหลายสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์เพื่อสร้างพื้นฐานความเข้าใจเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์ให้กับสังคมไทยมากยิ่งขึ้นอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ครับก็คือข้อมูลลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นข้อมูลประเภทหนึ่งใช่ไหมครับแล้วข้อมูลลักษณะอย่างนี้เนี่ยสามารถที่จะได้รับความคุ้มครองเนี่ยในหลายกฎหมายนะครับกฎหมายหลายฉบับด้วยกันอย่างตัวอย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ก็คือข้อมูลลิขสิทธิ์นั้นอาจจะเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ได้ ขณะเดียวกันนะครับข้อมูลลิขสิทธิ์นั้นก็อาจจะถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อ2ปีก่อนนะครับเรามีกฎหมายที่ออกมาเป็นกฎหมายใหม่เช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็จะมีผลบังคับใช้ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองแก่บุคคลทั่วๆไปอย่างเราๆเนี่ยนะครับในการที่ ห้ามไม่ให้บุคคลอื่นเนี่ยเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากงานอันมีลิขสิทธิ์แล้วนะครับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็จะเป็นกฎหมายอีกอันหนึ่งที่จะมามีบทบาทในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับในยุคเทคโนโลยีดิจิตอลต่างๆนี้นะครับผมคิดว่า
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่เป็นเจ้าของข้อมูลเองนะครับหรือเป็นผู้ที่ใช้ประโยชน์จากข้อมูลนั้นเนี่ยต่างต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เคารพสิทธิของบุคคลอื่นในการใช้ประโยชน์จากข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลลิขสิทธิ์ข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆก็ขอฝากในเรื่องนี้ไว้นะครับ
คุณผู้ชมคะมีกฎหมายหลายฉบับที่เกี่ยวข้องนะคะหลักๆคือกฎหมายลิขสิทธิ์ที่เราได้นั่งพูดคุยกันมาหลายสัปดาห์มีกฎหมายแล้วแต่จะน่าอยู่กว่าไหมสังคมนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนมีความตระหนักรู้ในเรื่องของลิขสิทธิ์และไม่ไปละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นปกป้องลิขสิทธิ์ของตัวเองอย่างเหมาะสมสิ่งเหล่านี้แหละค่ะจะเกิดขึ้นได้ก็คือการที่เราร่วมด้วยช่วยกันในการเผยแพร่องค์ความรู้นะคะอย่างที่รายการของเราได้นำเสนอเรื่องราวของกฎหมายลิขสิทธิ์วันนี้ขอบคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่ร่วมพูดคุยกันนะคะอาจารย์นันทนะอินทนนท์ทนายความหุ้นส่วนบริษัทติลิกี้แอนด์กิบบินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดอาจารย์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงหน้าช่วง Top CEO จะเป็นใครนั้นต้องไปติดตามกันค่ะ ช่อง 5 วาไรตี้ ช่อง 5 วาไรตี้
คุณผู้ชมครับรายการช่อง 5 วาไรตี้วันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาที่ไอคอนสยามนะครับซึ่งได้ยินว่าที่นี่มีการเปิดร้านอาหารร้านใหม่ล่าสุดเลย กับร้านที่ชื่อว่ามิวมีนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการเปิดสวนกระแสกับสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ทำไมเขาถึงเลือกเปิดในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้รวมไปถึงที่นี่จะมีเมนูอะไรเด็ดๆยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
คุณซูซี่หทัยเทพธีรธาดา เจ้าของร้านอาหารมิวมีน ตั้งอยู่ที่ไอคอนสยามชั้น G โซนมิลันดา กล่าวว่าตนเคยทำร้านอาหารและขนมไทยที่ต่างประเทศ จึงเป็นแรงบันดาลใจให้เปิดร้านนี้ขึ้นมา ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ที่มีผู้ได้รับผลกระทบ กลายเป็นคนว่างงานจำนวนมาก จุดเด่นของร้านก็คือมีคอนเซ็ปต์ที่ไม่เหมือนใคร คือเป็นร้านอาหารไทย วัสดุสด รสชาติอร่อย ซึ่งเชฟจะ create อาหารไทยที่อาจจะหาทานได้ยาก ให้เป็นเมนูที่ทานได้ รสชาติอร่อย เช่นเมี่ยงกลีบบัว แกงคั่วต่างๆ โดยเสิร์ฟคู่กับกับแกล้ม ด้วยขนมหวาน เสิร์ฟคู่กับไอศกรีม 1 เมนู ทานได้ 2 อย่าง
ถ่ายหน้าแก้มโยมเอาแก้มนั้น ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะ ซึ่งเป็น เสมือนใช่เสมือนลูกรักเลยนะคะ
ครับผม
มาแบบเซอร์ไพรส์มาก แล้วถ้าเธอมาทีไรเนี่ย ลูกค้าคนอื่นจะต้องเสียใจ เพราะว่าเธอจะเหมาขนม
<laughs> คือ ชื่อคุณแม่การันตีอยู่แล้วว่าร้านเนี้ยของดีทั้งนั้นเลยใช่ไหมแม่
ใช่
confirm ได้
แล้วอีกอย่างเธอเป็นคนใจบุญ
ดีว่าพรุ่งนี้วันเกิดคุณแม่พอดีก็จะไปถวายพระพอดีครับผมแล้วก็จะ
จะไปถวายพระทำบุญนะคะ
ให้เนี่ยคนรอบข้างทานเชื่ออยู่แล้วว่าฝีมือคุณแม่อร่อย
สาธุ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมมีโอกาสได้คุยกับลูกค้าตัวจริงเลยเห็นบอกว่าชื่นชอบทานขนมมากๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ คือทานไปครั้งเดียวติดใจ
ครับ
ว่าเมื่อ2 วันก่อนวันนี้ก็เลย <chuckles> เอาถุงใบใหญ่มาห่อ
ต้องเอาถุงใบใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่เพราะน้ำตาลสดอร่อยมากน้ำตาลสดก้อนไก่ล้านตัวเลย
อ๋อเดี๋ยวกลัวขนไม่พอใช่ไหมฮะถุงกระดาษเดี๋ยวมันขาดใช่ไหม
ใช่ มันไม่พอเดี๋ยวมันขาด <laughs>
<laughs> แล้วนอกจากที่เมื่อกี้เมนูบอกไปแล้วอย่างเมนูอื่นๆมีเมนูชื่นชอบอีกไหมฮะ
คือไม่รู้จักชื่อขนมเพราะว่า
ครับ
เห็นเห็นเนี่ยค่ะวันเนี้ย
เออ
มารู้ความจริงว่า เชฟกับคุณซูซี่เนี่ยช่วยกันคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่เปิดร้านอยู่ที่อเมริกาแล้วมีแต่คนแบบเรียกร้องอยากจะกินขนมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นขนมอะไรขนมไทยขนมจีนหรืออะไร
ที่ ใช่ เออ ครับ ใช่คือ
คนจีนหรือ
เห็นเท่าที่คุยคือเป็นขนมไทยแท้ๆทั้งหมดเลย มีทั้งขนมชาขนมชั้นใช่ไหมครับแล้วก็มีขนมงาหม่อนใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยเคยเห็นบอกว่ามีหม้อแกง
แท้ๆหมดเลย เออขนมชั้น งามอน ใช่หม้อแกงนี่ชิมแล้วดีมากละมุนละมุนมากที่สำคัญคือแถมแก้วชาม
<laughs> ตัวชาม
ตัวชามน่ารักมาก
ลวดลายชายลวดลายก็สวยอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่
ครับ
คือชอบตรงความที่มันมีกิมมิกอะไรน่ารักน่ารักคือประทับใจทั้งขนมแล้วก็ของที่ได้ติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆด้วย
อ๋อครับ ก็เลยเตรียมถุงมาใหญ่มาเลย
เตรียมถุงใบใหญ่มากลัวกลัวกลัวขนมหมด
<laughs> เนี่ยการันตีได้เลยคุณผู้ชมครับว่าขนมที่นี่อร่อยจริงๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใครที่เห็นแล้วห้ามพลาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผมวันนี้เตรียมขนเต็มที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
พออีกไหมครับเนี่ยถุงนี้
น่าจะพอ
<laughs> นี่เดี๋ยวไปลองดูกันคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับวันนี้มาทานเป็นไงบ้างครับผม
ก็อาหารเป็นอาหารไทยๆล้วนเลยนะคะ
ครับ
รสชาติดีแบบ ไทยเดิมเลยค่ะ
ไทยเดิมเลยซึ่งปกติหาทานที่อื่นได้ไหมครับแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ ต้องเป็นร้านอาหารที่ทำแบบโบราณจริงๆนะคะอย่างเช่นกุ้งมะขาม
ครับ อืม
นะคะปู ทรงเครื่อง
ครับ
นะคะต้องเป็นร้านที่เขาทำเน้นอาหารไทยแท้ๆค่ะถึงจะมีอาหารประเภทนี้
แบบเฉพาะเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าสามารถมาทานที่นี่ได้ที่นี่มีครบทุกอย่างเลย
ค่ะ ค่ะที่นี่มีครบทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาหารไทยอย่างเช่นต้มยำกุ้งใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เพราะที่นี่เรารับแขกบ้านแขกเมืองใครๆก็ชอบทานต้มยำกุ้ง <chuckles>
ใช่แล้วขนมล่ะครับเป็นไงบ้างเห็นกำลังทานอยู่เลยครับ
กำลังจะเริ่มทานอยู่เนี่ยค่ะ <laughs> ตะกี้ชิมไปนิดหนึ่งแล้วค่ะอร่อยค่ะไอศกรีมทุเรียนนะคะ
<chuckles> อร่อยเลยใช่ไหมครับ อ๋อนี่ทุเรียนเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเห็นมีเมนูอีกหลากหลายเลย
ค่ะ
วันนี้มาทานเป็นครั้งแรกด้วย
ค่ะ
แล้วงี้เดี๋ยวจะค่อยๆมาชิมเมนูอื่นๆเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะเมื่อกี้ที่สั่งไปมีประมาณ8ชนิดแต่ว่าทางร้านเนี่ยก็เอามาเสริมมีเหมือนกับพะโล้
อืม
ปลาหมึกยัดไส้ไข่พะโล้นะคะ
โอ้
ก็โอเค
ครับ
แปลกดี <chuckles> ค่ะอร่อยด้วยค่ะ
การันตีได้เลยว่าอร่อยแน่นอนเออครับผมฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาด
ค่ะ แล้วก็มีหอยเชลล์มีหอยเชลล์มาแถมด้วยอร่อยค่ะอร่อย
อืม ครับผมนี่การันตีได้เลยว่าอร่อย
ค่ะ หลากหลายค่ะหลากหลายคือไม่ใช่มีเป็นอาหารไทยอย่างเดียวก็มีอย่างอื่นผสมผเสมาด้วยค่ะมี
ครับ
ยำหอยเชลล์อะค่ะ
อืมแต่ว่าก็คือด้วยเครื่องปรุงหลักต่างๆก็ยังคงเป็นไทยอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
รสชาติยังคงความเป็นไทยอยู่ค่ะการจัดจานจัดอะไรก็ไทย
ครับ
ค่ะไทยแท้แบบประดิษฐ์ประดอยสวยสวยหรู
เออ
<chuckles> ค่ะ
คัดสรรมาอย่างดี
ค่ะเหมาะสำหรับรับแขกบ้านแขกเมืองที่นี่
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณซูซี่หทัยเทพธีรธาดา เจ้าของร้านอาหารมิวมีน หากใครสนใจ แวะเวียนมาทานได้ ร้านเปิดตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา
และทั้งหมดนี้คือรายการช่อง 5 วาไรตี้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ในสัปดาห์หน้าช่อง 5 วาไรตี้เวลาเดิม กลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ